หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องเฟื่อนนะคะ ได้รับรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดนิยมจากงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ป๊ายปายโอริโอก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า เพื่อนถือเป็นหนังเรื่องแรกของปายที่ได้รับโอกาสได้ลองเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำในฐานะนักแสดง ต่อบทกับเรียนรู้กันเอง มีนุกมาคอยติวให้จนผ่านมาได้ ขอบคุณนุกธนดลที่ยังเป็นครูคนแรกที่คอยแนะนำเสมอ อาจจะเก่งไปบ้างในตอนนั้น ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นให้พัฒนาตัวเอง และเรียนรู้เพิ่มเติมจนมาถึงตอนนี้ เฟื่อนเขียนบทมาจากเค้าโครงของจุดกำเนิดของมิตรภาพนุกปายและบ้านสิงห์ พี พี เอฟ ซี ก็ได้ติดตามตั้งแต่เริ่มถ่ายทำจนถึงวันฉาย ด้วยกระแสและโรงฉายที่จำกัด หลายจังหวัดที่ พี่ พี เอฟ ซี เหมาโรงฉายเพื่ออยากสนับสนุนพวกเรา ขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ที่รักและยังอยู่ด้วยกันตั้งแต่เริ่มมาจนถึงวันนี้ รางวัลนี้ถือเป็นรางวัลของ พี่ พี เอฟ ซี ที่ร่วมผลักดันพวกเราอย่างแท้จริง ขอบคุณพี่สิงห์ที่ให้โอกาสน้องๆได้มีประสบการณ์ด้านการแสดง ขอบคุณผู้กำกับทีมงานทุกๆฝ่าย ทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมและเหนื่อยมาด้วยกัน แฟนคลับนะคะต่างกดหัวใจให้รัวๆ และร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก นี่แหละค่ะพลังรักพลังวิเศษที่แฟนๆคลับนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี มีให้กับนุกปาย ขอแสดงความยินดีนะคะกับนุกธนดล ป๊ายปายโอริโอ และทีมงานผู้จัดเฟื่อนด้วยนะคะ